เสียง ก็คือ ไฟ ก็คือกายในกาย ในรูปขันธ์ ส่วนสติ ปัฏฐานสี่ ข้อที่สอง ก็คือเวทนา เวทนา ในช่วงมีอยู่สองช่วง ช่วงที่ ดวงจิต ยังไม่ได้ตั้งมั่น อยู่กับเสียง สาธยายธรรม เมื่อฟังแล้ว ก็รู้สึก มีความสุข ปิติสุข คือมีความเข้าใจ ในธรรมะ ที่สาธยายธรรม ที่ออกจากพระโอษฐ์ ของพุทธองค์ในเรื่องอริยสัจสี่ ในเรื่อง สมุทัย นิโรธ